เก็บถั่วแระต้มถั่วแระกิน กับน้ำพริกข้างหน่อย ถั่วแระข้างบ้าน มีถั่วแระข้างบ้าน อร่อยนะถั่วแระ ใครเคยกินบ้างเนี่ย ถั่วแระน่ากินไหมถั่วแระต้ม กับข้าวเช้านี้นะครับ เมนูวันหยุด ทำเอง ถั่วแระ ต้ม อืมอร่อยมาก ปีละครั้งนานๆจะได้กินทีเพราะมันมีปีละครั้งเองถั่วแระ ไม่ต้องใช้ช้อนกลาง เขากินคนเดียวไม่ต้องใช้ช้อนกลาง ก็มียอดมะรุม อืมอ้วนมากเลย อ้วนๆเลยนะ